สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ไม่รู้จะเรียกยังไงเนี่ย <laughs> เล่นตัวละครผู้หญิงนะครับ อ่า วันนี้อย่างที่เคย วันนี้นึกครึ้มอะไรไม่ทราบ อัพคลิปทีสองคลิปเลย อย่างที่นึกครึ้มเอาไว้นะครับ บอกเอาไว้แล้วว่า อ่า จะมาทำคลิปรีวิวอีกอย่างหนึ่งก็คือ การปะทะกันระหว่างสองคันนี้ครับ ก็คือรถ APC ที่ติด Artillery แบตเตอรี่นะครับ ติด อ่า แซมแบตเตอรี่ ติดจรวดแซมนั่นเอง กับยักษ์ใหญ่แชมป์เก่าของเราครับ นั่นก็คือ รถถังคันนี้นะ ซึ่ง APC แต่งมาครบแล้วนะครับ ใส่อาวุธ อัพเกราะ อัพอะไรเรียบร้อย นะฮะ จะมาทดสอบกันว่าสองคันนี้เนี่ย คันไหนจะมีประสิทธิภาพดีกว่ากัน ดีกว่ากันนะครับ เริ่มด้วยผู้ท้าชิงก่อน นะฮะ เอา เอา เอาแชมป์ก่อนดีกว่า เอาแชมป์เก่าก่อนก็คือ Rhyno Tank นะครับ รถถัง Rhyno Tank นะฮะ มาดูกันว่าทดสอบด้าน ความอึดก่อนนะครับ จะ จะแค่ไหน ทดสอบยิง ดูก่อนว่ากี่นัด หนึ่ง ไม่พัง APC ยังอยู่ได้ครับ สอง โอ้โห หงาย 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 สอง ควันขึ้นฮะ สอง ควันขึ้น เหมือนจะไฟไหม้ด้วยนะ สองนัด เหมือนจะไฟไหม้ด้วยนะ ดูดิ โอ้ไหม้จริงด้วยครับ สามบึ้มเลยฮะ แหม สามหมัดเท่านั้นเอง สามหมัดเท่านั้นเอง บึ้มไปแล้ว ทีนี้มาดูว่า ซ่อมก่อนดิ <laughs> ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน ในคลิปนี้จะพยายามไม่ตัดอะไรที่มันไอ้นี่ออกไปนะ โอ้โห ซ่อมสองหมื่น เอา ยอมเสียตังค์ เอาละ เมื่อซ่อมเสร็จแล้วก็เรียกมาใหม่ครับ สามนัดนะครับ รถถังยิง APC เพียงแค่สามนัด ก็ถือว่ายังรุนแรงอยู่นะ มาดูว่า APC จะยิงคืนได้เท่าไหร่บ้าง APC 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 อ่ะ โอ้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  เพื่อความปลอดภัยทำเซิร์ฟคนเดียว คนเดียวเรียง โอเค คนเดียวละ นะ เพื่อความปลอดภัยนะ จะได้ไม่มีใครมากวนในขณะที่ ที่ทำคลิปนะครับ วันนี้เจอมอดเยอะมาก เจอผู้เล่นใช้โปรแกรมโกงเยอะมาก นะ ทั้งมอดฆ่าไม่ตาย ทั้งมอดวาร์ป ทั้งมอดระเบิดใส่เรา นะ น่าเบื่อมากนะครับ เอาละมาดูว่า เอายิงด้านหน้าดิ นะ เพื่อความเท่าเทียมครับต้องยิงด้านหน้า เพราะว่ามันจะมีจุดอ่อนรถถังนะฮะ เอาด้านหน้าให้มันเสมอกัน เมื่อกี้รถถังยิงสามนัด คราวนี้มาดูว่า APC ยิงกี่นัด เป็นจรวดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามควันยังไม่ขึ้นเลย อ่า ควันขึ้นเหมือนเหมือนควันจะขึ้นหน่อยๆนะ ควันจะขึ้นหน่อยๆไปดูดิ ไปดูดิ โอ้ ควันขึ้นหน่อยๆครับ แต่ยังยังยังอยู่ได้ เอาใหม่ สาม สี่ สี่นัดล่วง อืม ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ แต่รู้สึกว่าปืนปืนของรถถังจะโอเคกว่า แต่ข้อดีของ APC ก็คือการที่มัน ยิงรัวครับ เห็นไหมฮะ ยิงรัว แต่จรวดก็มีหมดนะครับ ประมาณน่าจะถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่านัด หรือ สามสิบ นัดนี่แหละ นะ โอเค รถถังบึ้มไปแล้ว ทีนี้ มาดู ประสิทธิภาพนะครับ ด้านความเร็ว APC เหมือนจะเป็นต่อ นะ APC เหมือนจะเป็นต่ออยู่ รถถังจะค่อนข้างช้านะครับ แต่ APC นี่ก็เร็ว แต่ยิงยิงให้หมดก่อน จะได้ ดูว่ามันมีกี่นัด ถ้าเป็นปืนสต็อกของ APC นะครับ ก็อัตราการยิงเนี่ย โหลดกระสุนค่อนข้างช้า พอๆกับรถถังเลย นะ พอๆกับรถถังเลย โอเค ด้านความถึกก็ถือว่ารถถังเนี่ยถึกกว่านะครับ ถึกกว่า แต่ APC จะได้เปรียบตรงที่ว่า ปืนเนี่ยจะยิงได้เร็วกว่า ถ้าเป็นจรวดนะฮะ จรวดแซมจะยิงได้เร็วกว่า เดี๋ยวผมจะยิงให้มันหมดแม็กก่อน แล้วค่อยมานับใหม่ว่ามันกี่ลูก แต่ก็เยอะเหมือนกันนะ นะเยอะเหมือนกัน แต่ มันไม่เป็นจรวดติดตามนะครับ มันไม่เป็นจรวดที่ ติดตามอากาศยานนะฮะ นี่คือข้อเสีย อย่างหนึ่งของ APC นั่นก็คือเป็นจรวดวิถีตรงอย่างเดียวเลย ไม่สามารถที่จะติดตามได้ ปรับให้เป็นโฮมมิ่งไม่ได้ด้วย ด้านความถึกน้อยกว่ารถถังครับ แต่มีความคล่องตัวความไวที่เยอะกว่า แล้วก็อัตราการยิงที่เร็วกว่านะครับ แต่ถ้าระยะยาวเนี่ย ไม่น่าจะสู้รถถังนะ ถ้าเป็นศึกระยะยาว นั่นก็เพราะว่าด้วยความที่ ถึกน้อยกว่า แล้วก็กระสุนมีจำนวนจำกัด นะเมื่อกี้ยิงจนหมดแล้ว คราวนี้จะไปดูว่า มันยิงได้กี่ลูก วิธีการเติมกระสุนนะครับ ก็แค่กลับเข้าโรงรถหรือว่าเข้าบังเกอร์ ทีนี้มาดูกันว่า จะยิงได้กี่ลูก ออกไหม เอาไม่ออก แมวหน้าแตก <laughs> เอาใหม่ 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 ขออภัย ขออภัย ต้องเอามันเข้าไปในบังเกอร์ แล้วออกจากบังเกอร์ก่อน แล้วค่อยไปเอา มันจะเป็นอย่างนั้น APC นะครับเป็น รถที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับเป็นยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก ข้อดีของคันนี้คือมีความคล่องตัวสูงกว่ารถถัง นะฮะ มีคุณสมบัติคล้ายๆกับรถถังแต่ว่าเกราะบางกว่าคล่องตัวกว่าแล้วก็ ลุยน้ำได้ที่สำคัญก็คือจรวดแซมเนี่ยยิงรัวมากนะครับยิงรัวมากกว่ารถถัง จึงทำให้เวลาที่ ปะทะกันตรงๆเนี่ย อาอาจจะแพ้รถถังนะด้วยความที่ ด้วยความที่ ยิงได้ ยิงได้เร็วก็จริงครับแต่ว่าเกราะบางกว่าโดนรถถังยิงแค่สามนัด แต่รถถังต้องยิงประมาณสี่นัดนะฮะประมาณสี่นัด เอาละทีนี้กลับเข้าไปดูว่า APC ยังจอดอยู่ไหม เย้เข้าไปดูเข้าไปดู อันนี้ผมก็เพิ่งติดตั้งแซม นะติดตั้งจรวดแซมได้เมื่อกี้นี่เอง วิจัยของก็จะครบแล้ว โอเคตอนนี้ แค่เราเดินออกมาก็ เสร็จละเติมละ มานับดูครับว่าทีนี้ APC มีจำนวนกระสุนจริงๆกี่ลูกกันแน่ โอเคกด S นะฮะกดปุ่ม S แช่ไว้ นะเพื่อที่จะ เปลี่ยนจากตำแหน่งคนขับมาเป็นพลปืน นับดูนะครับ อ้าว <laughs> หน้าแตก มันไม่มา เออทำไมมันไม่เติมให้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีวิธีหนึ่งก็คือส่งกลับลงรถครับ แล้วค่อยโทรเรียก หน้าแตก วาย ตายตายพูดสดิบดีว่าเอาเข้าแล้วมันจะเติมได้ โอเค เรียกได้ละ นั่นนั่นนั่นโทรเรียกเอาการโทรเรียกอย่างนี้จะมีเวลาประมาณห้านาทีนะครับมันถึงจะมาให้ ห้านาทีโทรได้ครั้งหนึ่ง เอาละมันมาแล้วถ้ามันมาอย่างนี้ก็แสดงว่ามันเติมมาให้แล้วล่ะ อันนี้ไม่พลาดชัวร์ชัวร์ นะครับ โอเคคราวนี้ขึ้นไป ดูกันว่า กี่ลูกกันแน่ ทดสอบดูจรวด เอาแล้วนะพร้อม สาม สอง หนึ่ง ลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามลูกที่สี่ลูกที่ห้าลูกที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเออสิบสองเออสิบสามเออสิบสี่ เอาเอามาทำไมเนี่ยเอาสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบละ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟลาม ไฟลาม ไฟลาม โอ้ย รอเดินเดินเดิน สามสิบเอ็ดนะเมื่อกี้ สามสิบสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอ้ห้าสิบนัดเลยเหรอ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ โอ้ หก หกสิบ หกสิบ หกสิบลูก ยิงไม่ออกแล้ว ยิงไม่ออกแล้วนะครับ สรุป APC มีจำนวนกระสุนทั้งสิ้น หกสิบ ลูกนะฮะ หกสิบ ลูก ทีนี้เราไปดูรถถังกันว่า กระสุนกี่ลูกกันแน่ ถ้าถ้าถ้าโทรเรียก โทรเรียก โทรเรียกรถถังเพกาซัส Rhino Tank โอเค ไปรับรถถังที่เดิม ข้อเสียของ ข้อดีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันของ APC กับรถถังนะครับ นั่นก็คือรถถังจะไปเกิดเป็นจุดของมันเท่านั้น ตามแมปนะฮะ ซึ่งจุดเกิดที่ว่านี้เนี่ย ต่อให้ถ้าเราสมมุติว่าเราไปดักอยู่ใกล้ๆ ถ้ามันใกล้เกินไปครับ มันก็จะย้ายไปเกิดจุดอื่น ซึ่งจะไกลกว่าเดิม นะฮะ ทำให้เสียเวลาอีกอย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นบั๊ก อาจจะมีบั๊กด้วยก็คือว่า โทรเรียกและ มันมาเกิดตรงจุดนี้ละ แต่ว่าพอเราไปถึงมันกลับย้ายไปที่อื่น หรือบางทีมันหายไปดื้อๆครับ นั่นก็ถือว่าเป็นบั๊กของเกมอย่างหนึ่ง นะ ก็เป็นบั๊กที่ทำให้หัวร้อนพอสมควรเหมือนกันถ้าหากว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเอาตัวรอดนะฮะ โทรเรียกรถถังไปหวังว่าจะมาช่วยเหลือเราเนี่ย แต่ปรากฏว่ามันหายไป นะ ก็อาจจะเป็น ทำให้หัวร้อนได้ ทีนี้มาดูว่ารถถังยิงได้กี่ลูก กี่ลูก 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 ทดสอบ ไปขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ จะช้ากว่านะ ห้า อันนี้ผมกดแช่นะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตำรวจไปไหนเนี่ย ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ โอ้เหนื่อย สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด จะถึงแล้ว ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ลูกนี้จะเป็นลูกที่ถ้ายิงออกไปแล้วจะมีจำนวนกระสุนเท่ากันกับ APC ลูกที่ หกสิบ มาดูว่ามันจะเกินของ APC หรือไม่ หกเอ็ด โอ้ เกินครับ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า จะได้เท่าไหร่ หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ กระสุนจะเยอะกว่านะฮะ คิดว่าคาดว่าไม่น่าจะจำกัดนะฮะ สำหรับกระสุนของ ของรถถัง นะ สรุปอย่างนี้แล้วกันว่ากระสุนไม่น่าจะจำกัดนะครับ เอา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 มา ยิงอะไรเราเดี๋ยว ตบบ้อง โอ้ยต่อยแล้ว ทั้งต่อยทั้งยิงเนี่ยตบเลย อุ้ย เขากำลังทำการทดลองอยู่ มายุ่งอะไรกับเขา เอาละ สรุปอย่างนี้นะครับ ระหว่างรถถังกับ APC นะครับ ถ้าวัดกันที่ความคล่องตัว ความเร็วนะฮะ การเคลื่อนที่อะไรต่างๆ APC จะได้เปรียบนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่มีน้ำหนักเบากว่า ทำให้สามารถขึ้นพื้นที่ที่มีเนิน นะไปในทางที่ขรุขระได้ดีกว่ารถถัง ซึ่งรถถังเป็นตีนตะขาบเนี่ย อาจจะทำให้ติดนะครับ ติดในบางพื้นที่นะฮะ ติดซอกเล็กๆ อะไรนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน แต่ APC เนี่ย ก็ ด้วยความที่เป็นล้อใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นออฟโรด โฟร์ wheel สามารถทำให้บุกไปได้ทุกที่ โดยเฉพาะในน้ำนะฮะ APC สามารถล่องน้ำได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถติด เอ เอ นะครับ ติด เอ เอ เข้าไปติดปืน เอ เอ ก็คือปืน ต่อต้านอากาศยานนะฮะ ติดเข้าไปที่ตรงนี้ได้นะครับ เป็นหัวลากให้เพื่อนอีกคนหนึ่งยิงได้ นะฮะ ด้านความคล่องตัวนะครับ ก็จะเหนือกว่ารถถังนะฮะ รถถังจะมีความเร็วที่ที่น้อยกว่า เพราะว่าจะเน้นไปที่เกราะหนากว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนด้านของอ่าด้านของประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพของการยิงนะฮะ รถถังจะมีอานุภาพที่ ทำลายที่รุนแรงกว่านะครับ ทำลายที่รุนแรงกว่า ก็คือยิง APC สามนัด นะ สามนัด อ่าถ้าเป็นเรื่องเกราะ ถ้าเป็นเรื่องเกราะรถถังก็จะดีกว่านะครับ เพราะถูกออกแบบมาให้เป็น อ่าเกราะหนาอยู่แล้วนะฮะ ส่วน APC เนี่ยเกราะจะอ่อนกว่ารถถังหน่อยนึงนะครับ อ่อนกว่ารถถังหน่อยนึง คือจะพังเร็วกว่า นะฮะจะพังเร็วกว่า ก็ ด้านเกราะนะครับ รถถังจะเหนือกว่า แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน ด้วยความที่รถถังเนี่ยมันเป็นรถรถหนักใช่ไหมเวลาที่ไปเหยียบ รถอะไรก็ตามเนี่ยมันจะระเบิดครับ การระเบิดของรถเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้รถถังได้รับ damage เหมือนถูกยิงด้วยระเบิดไปด้วย นะฮะเหมือนถูกยิงด้วยระเบิดไปด้วย แต่อาจจะไม่รุนแรงนะฮะอาจจะไม่รุนแรงแต่ก็จะมี damage เหมือนกันครับ นะจะมี damage เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้เราไม่ได้โดนใครยิง แต่เราขับรถเหยียบคันอื่นๆไปเรื่อยๆเนี่ยรถถังก็พังได้ แต่ APC ครับความรุนแรงมันไม่ได้ขนาดนั้น สามารถเหยียบคันอื่นได้โดยที่มันไม่ระเบิดใส่เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็น พาหนะที่เหมาะในการหลบหนีนะครับในการหลบหนี ส่วนรถถังเนี่ยจะเป็นเหมาะในการเอาไว้โจมตีมากกว่า นะครับ เอาไว้โจมตีมากกว่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ กระสุนของ APC มีจำกัดอยู่ที่ หกสิบ นัด นะหกสิบ นัดถ้วน นะครับ ส่วนกระสุนของรถถัง Rhyno Tank เนี่ยจะไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัด ราคาก็แตกต่างกันนะครับ APC สามารถซื้อได้ในราคาที่ถูก ก็คือ อ่า ถ้าทำภารกิจปลดล็อกแล้วนะครับ ถ้าเราทำภารกิจปลดล็อกแล้วก็ แล้วก็เราจะได้ซื้อได้ในราคาถูกนะฮะ ถูกสุดก็คือสองล้านสามนะครับสองล้านสาม นะแต่ถ้ายังไม่ได้ทำภารกิจปลดล็อกก็จะแพงขึ้นกว่านั้น นะ ส่วนปืนสต็อกถ้าเป็นปืนเก่าๆ ปืนที่มันมากับรถเลยเนี่ย ที่ไม่ใช่จรวดตัวนี้นะครับ ก็ จะยิงได้ต่อเนื่องเรื่อยๆไม่มีกระสุนหมดเหมือนกับรถถังนะครับไม่มีกระสุนหมดเหมือนกับรถถัง แต่อานุภาพก็อาจจะไม่รุนแรงเท่ากับปืนรถถังนะอันนี้ผมคิดไปเองนะเพราะว่าปืนรถถังมันใหญ่กว่านะครับมันก็น่าจะรุนแรงกว่าแต่โดยรวมๆมองด้วยตาแล้วเนี่ยก็จะเป็นกระสุนระเบิดเหมือนกันคือยิงไปแล้วมันระเบิดใส่ นะครับ อ่าทีนี้ อยากจะทดสอบอีกด้านหนึ่งว่า ถ้ามันชนกันเอารถถังมาชน APC เนี่ยมันจะพังไหม มาดูกันนะครับเอาเราทดสอบนะ พร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ชนชนชน ชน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 มันไม่เหยียบนะ <laughs> มันไม่เหยียบมันชนก็จริงแต่มันไม่เหยียบแล้วแล้วปืน เพราะว่าปืนมันปัดไปหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมหันหันปืนมาอีกข้างหนึ่ง โอเคไปชนเหยียบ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 ระเบิดไหม ไม่ระเบิดครับความที่ เอ็น พี ซี มัน APC มันเป็นรถคันใหญ่นะฮะ แต่ถ้าคล่อมอย่างนี้ล่ะ ถ้าคล่อมอย่างนี้ล่ะ โอ้โหคล่อมไปเลย ก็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 ไม่ระเบิดฮะ เดี๋ยวลงดิ ไม่ระเบิดครับ ดีมี damage ไหมควันไม่ขึ้น แม้ต่อให้ปะทะกันเหยียบกันครับควันก็ไม่ขึ้น นะออกขึ้นละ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  ขึ้นไหม อ๋อไม่ใช่ควันเป็นแค่ฝุ่น สรุปนะครับถ้าชนกันเนี่ย APC ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้ารถถังขับชนนี่ก็ก็ไม่เป็นไรนะแต่ให้ระวังมันยิงใส่แล้วกัน APC จะเกราะบางกว่า ทีนี้จุดอ่อนของรถถังที่จะจัดการรถถังได้ง่ายที่สุดก็คือตรงนี้ครับตรงที่เป็นเครื่องยนต์ เราสามารถใช้ปืนกลยิงอัดตรงท้ายได้นะฮะ ผมทดลองแล้วแต่ก็ก็เสียกระสุนไปเยอะเหมือนกันนะ อันนี้จุดอ่อนรถถังครับ ด้านหลังตรงเครื่องยนต์ นะ ใช้กระสุนมินิกันเนี่ยประมาณ ประมาณพันนัดนะ ก็จะเริ่มเห็นผลครับ นั่นก็คือเริ่มควันขึ้นนะเห็นไหมไม่ถึงพันครับ ควันเริ่มขึ้นนะ ถ้าหากว่าเราไม่มี ไม่มีปืนอะไรที่จะ ที่จะยิงรถถังนะฮะอาจจะแอบแอบยิงตรงนี้ได้ มาดูว่าถ้าเป็นปืน เอ พี จะทำให้ควันขึ้นไหม สองแม็ก จะระเบิดได้ไหมปืน เอ พี สามแม็กไฟไหม้ครับ จริงๆมันน่าจะน่าจะประมาณ ห้าหก แม็กอะถึงจะไฟไหม้ได้ เพราะว่า อ่าเราเราใช้ minigun ยิงไปแล้วเมื่อกี้ โอเค ครับสำหรับการ รีวิว <laughs> จะเรียกว่ารีวิวดีไหมอะ การทดลองนะฮะไฟกันระหว่างรถถังกับ APC นะครับ ผลก็ออกมาแล้วว่า ถ้าเป็นด้านความถึกนะ ความถึกการโจมตีที่รุนแรงเนี่ยรถถังจะได้เปรียบ แต่ถ้าเป็นด้านความคล่องตัวนะครับ APC เราจะมานำจะมานำโด่ง ระยะการยิงของ missile นะครับก็น่าจะไกล น่าจะไกลกว่าของอ่าระยะการยิงของรถถัง นะครับ เพียงแต่ว่า รถถังมีความถึกของเกราะที่ที่สูงกว่า นะ เอาละวันนี้ก็คงจะอันนี้เป็นคลิปย่อยๆแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ อะไรที่ ถ้าหากว่ามี ข้อติชมข้อแนะนำอะไรก็ทักทายมาได้นะครับ ทักทายมาได้ นะครับสำหรับวันนี้ I two D two Nano วันนี้คงจะพอแค่นี้นะครับสองคลิปในวันเดียวนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย